นี้เสนอตอนที่มีชื่อว่าภาษาอังกฤษแบบสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน คุณผู้ฟังครับแน่นอนนะครับว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เราก็คงจะได้ยินนะครับบ่อยๆนะฮะ ladies and gentlemen และเราชาวไทยก็ไปแปลนะครับว่าสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านนะครับ ที่จริงแล้วเราก็ผิดนะฮะต้องเป็นสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่าน ค่านิยมของคนทั้งโลกทุกประเทศเนี่ยนะครับเขาก็นิยมชมชอบคนที่อ่อนโยนแล้วก็นะฮะมีมารยาทนะครับ พูดจาเพราะพริ้งนะฮะผมบอกเสมอนะครับว่า you can have money but you need to have manners ต้องมีเงินแต่ก็ต้องมีมารยาทนะไม่ใช่นะครับเขาเรียกว่า more money no manner อ่านะครับบางคนมี cash แต่ไม่มี class นะมีเงินสดเยอะ แต่ไม่มีระดับนึกออกไหมฮะดังนั้นเนี่ยนะครับก็คือเราก็จะต้องมีระดับมีมารยาทและสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรานั้นเป็นคนที่มีระดับและมีมารยาทในสังคมทุกสังคมตั้งแต่สังคมระดับสูงยันระดับล่าง คือการเป็นคนสื่อสารแบบสุภาพนั่นเองครับ ดังนั้นแค่อยากจะบอกครับว่าทุกคนตั้งใจฟังตรงนี้ดีๆนะครับ The four magic words สี่คำภาษาอังกฤษวิเศษ สี่คำภาษาอังกฤษวิเศษมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง. Excuse me อย่าลืมนะครับ ฟังดีๆ excuse me ใช้คำนี้แทนคำว่าขอโทษนะครับ แต่ไม่ใช่ขอโทษคือทำอะไรผิดนะ แต่คือการเรียกนะฮะ เรียกคนคนนั้นครับ excuse me นะนะครับ แต่ชาวไทยชอบไปเรียกว่า sorry sorry เนี่ยนะครับ เอาไว้ใช้ตอนที่เราทำอะไรผิดจริง ๆ แต่สิ่งแรกนะครับ เรามาออกเสียงกันก่อน excuse me ไม่ใช่ excuse me excuse me ไม่งั้นเดี๋ยวฝรั่งจะฟังว่าอดีตเมียหรืออดีตสามีมาฆ่าคุณหรือเปล่า ex ไง ex wife อย่างนี้นะครับ so excuse me ขอโทษนะครับ แต่ถ้าเราทำผิดจริง ๆ เราถึงจะใช้คำว่า sorry I am sorry ไม่ใช่ sorry very much นะนะฮะนี่คำที่สองนะ I'm sorry และถ้าจะขานรับ I'm sorry ก็อย่าลืมนะครับ that's alright ไม่เป็นไรครับนะ never mind ไม่สุภาพนะครับ ไม่ติดโผสุภาพของผมนะฮะ never mind แปลว่าช่างมันเถอะเออ never mind อ๋อ never mind นะครับ ผมไม่ไม่สนับสนุนนะครับ ผมชอบ that's alright หรือ that's okay คือไม่เป็นไร หรือบางทีจะใช้คำนี้นะครับ no worries no problem ก็ได้ครับ และอย่าถามว่าอาจารย์ครับใช้ don't worry ได้ไหมก็ก็ได้ครับ แต่ฝรั่งเขาไม่ได้พูดอย่างนี้นี่ฝรั่งเขาพูด no worries เราอยากจะคุยกับเขาก็ทำตามที่เขาพูดซิ no worries นั่นเองครับ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดมาก sorry I'm so sorry นะครับ no that's alright uh, that's that's okay no worries นั่นเองครับ แต่ชาวไทยบางคนไปขานรับเหมือน thank you คืออะไร you're welcome ฝรั่งเหยียบเท้าใช่ไหมครับ ฝรั่งเหยียบเท้า ชาวไทยร้อง โอ้ย ฝรั่งบอก I'm so sorry ชาวไทยขานรับ you're welcome ยินดีค่ะ อีกทีไหมฮะ เออ นะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ คำที่สองคือ sorry คำวิเศษที่ สาม อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ thank you นะไม่ใช่ thank you หรือ thank you หรือ thank you นะฮะ โอ้โห thank you มันแทงเขาแล้วนะ thank you thank you very much และถ้าคุณทำอะไรให้ฝรั่งแล้วเขาขอบคุณนะฮะ ก็อย่าลืมพูดนะครับเป็นทางการ you're welcome you're welcome นะฮะ ไม่ใช่ you're เวรกรรมนะ you're welcome แต่ถ้ากันเองก็ that's alright that's okay never mind ไม่เอานะ ช่างมัน ช่างมันอะช่างแม่ง ช่างมัน ไม่เอา นะครับ ไอ้ประโยคลิเกที่คุณอาจจะเคยเรียนที่โรงเรียนครับ don't mention it not at all อันนี้ก็ไม่เอา บางคนอาจจะเคยเห็นฝรั่งพูด my pleasure P L E A S U R E my pleasure แปลว่าด้วยความยินดีและความสุข แต่ผมก็ไม่แนะนำให้คนไทยพูดประโยคนี้ทำไมล่ะครับ เพราะบางครั้งคุณออกเสียงคำนี้ไม่ได้ คุณออกเสียงว่าไงไหมฝรั่งบอก thank you very much ชาวไทยตอบ my pressure เป็นความกดดันของฉัน อ้าว เฮ้ย มึงไม่เต็มใจเหรอวะนะครับ pressure บางคนออกเสียง my precious ของรักของข้า อันนั้นหนังเรื่อง Lord of the Ring นะครับ my pleasure ไม่เอา thank you thank you very much อย่าลืมฝรั่งทำอะไรให้เราให้ของเรา ก็อย่ายิ้มและก้มหัว สองสาม ทีกระดึบกระดึบกระดึบ thank you thank you very much เขาขอบคุณเรา you're welcome that's alright that's okay คำวิเศษที่ สาม thank you และคำวิเศษที่ สี่ please นั่นเองครับ please คือคำว่าขอร้องหรือคำว่าครับ หรือคำว่าค่ะ อย่าลืมนะครับ ใช้ สี่คำนี้เยอะๆ ให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ และฝรั่งเขาก็จะชอบคุณมากขึ้นทันทีครับ ต่อไปนะครับเราไปดู Chris English Top สิบ อย่างเป็นทางการดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ในช่วง Polite English Top สิบ ภาษาอังกฤษฮิตติดชาร์ตแบบสุภาพ อันดับที่หนึ่งเวลาเราจะเรียกฝรั่ง Hey you Hey Mister ภาษาอังกฤษนี่นะครับ ก็จะแปลว่า เฮ้ยมึงอะเฮ้ยมึงอะเฮ้ยนาย เฮ้ยนาย สุภาพไหมจ๊ะ ไม่ได้นะครับ ต้องเรียก excuse me excuse me please อย่าปรบมือ อย่าดีดนิ้ว เขาไม่ใช่หมานะครับ ไม่ได้นะครับ อย่าไปวิววิวนะครับ เดี๋ยวเขาจะเดินมาตบหัวคุณทีนะบอกให้คุณเป็นหมามึงเหรอนะครับ ไม่ได้นะครับ เราต้องเรียก excuse me แต่บางทีครับชาวไทยพูดเบาไง excuse me please ฝรั่งเขาจะได้ยินที่ไหนล่ะครับ คุณใช้พลังงานครับ excuse me excuse me please ฝรั่งเกะกะก็เคยเห็นมาแล้วนะครับ ยืนขวางทางชาวไทยเดินไปแล้วบอกอะไรไหม Hey you move เฮ้ยมึงเถิบ โอ้โห แรงจริงๆ เดินเข้าไปคมๆ สั้นๆครับ excuse me please นะครับ excuse me please แค่นี้ฝรั่งก็เขาก็จะหลบให้คุณ เพราะมันก็แปลว่า ขอโทษนะครับ ขอโทษนะคะ มีคนถามว่ามี excuse me แล้วต้องมี please อีกเหรอ ก็ไม่จำเป็นก็ได้ครับ เพราะ excuse me ก็เป็นคำวิเศษแล้ว แต่ถ้าใส่ please เข้าไปด้วยนะ โอ้โห โคตรวิเศษครับผม อย่าลืมครับคำที่หนึ่ง excuse me please คำที่สองจะให้ฝรั่งนะครับ เดินมาหรือตามเรามา come here come here hey come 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 มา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 นี่มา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 นี่โอ้โหเนี่ยนะครับ แถวบ้านเรียกว่าคุณนะครับ ไม่ได้นะครับ ถ้าจะบอกฝรั่งเนี่ยนะครับนะฮะว่าเดินตามผมไปก็ต้องบอกอะไรครับ follow me please หรือ this way please นั่นเองครับ follow me please this way please ลำดับที่ สาม จะให้ฝรั่งนั่ง sit down sit down โอ้โห นั่งลงโทษนะครับ คุณเป็นพ่อเขาเหรอครับ หรือคุณเป็นครูเขาเหรอครับ หรือคุณเป็นเป็นเจ้านายเหรอครับเขาไม่ได้เป็นสุนัขลูกศิษย์หรือว่าลูกของคุณนะฮะ เชิญนั่งต้องบอกเลยครับ take a seat please หรือ have a seat please มีคนถามว่า please อยู่ข้างหน้าไหมครับอาจารย์ได้ครับ แต่ถ้าถามผมอยู่ข้างหลังมันจะเพราะพริ้งที่สุดนะครับ take a seat please have a seat please นะครับ ดีกว่านั่งลง sit down นะครับ หมายเลขสี่ กรุณารอสักครู่ โอ้โห พี่น้องชาวไทยจั่วเลยครับ wait a minute wait a minute โอ้โห ภาษาอังกฤษแปลอะไรครับ รอแป๊บ รอแป๊บ เฮ้ย รอแป๊บเนี่ยนะฮะ ไม่ได้นะครับ ต้องบอกกรุณารอสักครู่นะครับ just a moment please นะครับ just a moment please นะครับ just a moment please นี่นะครับ แล้วคุณลองดูดิ ถ้านะครับคุณมา combo สี่ combo นะ คุณไปบอกฝรั่ง hey you come here sit down wait a minute เฮ้ยมึง มานี่ นั่งลง รอแป๊บ โอ้โหนะโทษนะ กูลูกค้ามึงหรือว่ากูลูกน้องมึงวะเนี่ยนะครับ ต้องเอ่อ excuse me please uh, follow me please นะครับ uh, take a seat please uh, just a moment please นะครับ พูดง่ายคืออยากให้ฝรั่งนะครับเขาทำอะไรเนี่ย เราแค่ใส่ verb verb นั้นแล้วก็ใส่ please เข้าไปเนี่ย เราก็จะได้พลังงานสุภาพไปทีเดียวครับ ประโยคที่ ห้า Top สิบ English ของเรา เมื่อกี้เรามีคำว่า please อีกหนึ่งอันที่สำคัญมากๆของ please คือนี้ครับ ผมเคยไปนะครับเมืองนอกมากับชาวไทยเยอะแล้วนะครับ แล้วผมเห็นชาวไทยบางท่านมีเงิน แต่อาจจะไม่มีมารยาท have money but no manner หรือ have cash but no class มีเงินสดแต่ไม่มีระดับ มี money แต่ไม่มี manner มีเงินแต่ไม่มีมารยาทเนี่ยนะครับ คือไปร้านค้าที่เมืองนอกแล้วเรียกคนขาย Hey you I want ice cream Hey you give me ice cream โอ้โห เฮ้ยมึง กูจะเอาไอติม เฮ้ยมึงเอาไอติมมา โอ้โห ฝรั่งมันก็หันมามอง อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดจาดีๆได้ไหม ผมเคยเห็นฝรั่งคนหนึ่งพูดกับคนไทยมาแล้วนะครับ No if you don't say please นี่ไงโดนดัดนิสัยที่หน้าร้านไอติมเลยนะฮะ เราต้องพูดยังไงครับ excuse me นะครับ excuse me can I จุดๆๆ please ถ้าจะขอก็คืออะไรครับ can I have หรือ can I get ใช่ไหมอย่างเช่นคุณอยู่ที่ McDonald's ไหม um, excuse me can I have uh, some French fries please can I get a cheeseburger please ใช่ไหมครับ นี่ไงครับ can I have can I get จุดๆๆ please ต้องการอะไรให้กับตัวเองใช่ไหม หรือเคยเจอครับผู้หญิงไทยคนหนึ่งอยากจะไปเอาเก้าอี้ที่โต๊ะฝรั่ง ฝรั่งนั่งอยู่คนเดียวแล้วมีเก้าอี้ว่าง เดินเข้าไปก็บอกว่าเออ I take the chair I take the chair กูเอาเก้าอี้ไปนะ กูเอาเก้าอี้ไปนะ หรือบางคนเดินเข้าไปหยิบเก้าอี้แล้วก็ทำหน้า ทำหน้าก้มๆแล้วก็ยิ้มๆเหมือนแบบโอเคนะ โอเคนะ ส่งซิก โอเคนะ กูเอาไปนะ ไม่ได้นะครับ ต้องเดินเข้าไป excuse me can I take the chair please นะครับ excuse me can I sit here please นะครับ can I จุดจุดจุด please นั่นเองครับนะลำดับที่ หกคำว่า please ยังมีอีกหนึ่งพลังงานครับ เวลาฝรั่งเขาอาจจะนำเสนออาหารกาแฟนมเนยขนมให้คุณ Would you like some coffee เวลาเราจะเอาก็อย่าพยักหน้าแล้วก็บอกเออฮะถ้าไม่เอาก็ส่ายหัวเออเออหรือพยักหน้า yeah ส่ายหัว no ไม่ได้นะครับ ยิ้มเสียงเพราะแล้วก็บอก yes please ถ้าจะรับ no thank you ถ้าไม่รับครับ โอ้โห นะนึกออกไหมมารยาทอะนะเขาเรียกว่าอะไรครับ มารยาทนะครับ มารยาทสังคมนะฮะ so thank you please เราพูดไปแล้วนะครับนะฮะกับ excuse me ไปแล้วเราไปลองดู sorry กันบ้างดีกว่า หมายเลข เจ็ด sorry นะครับ อย่าลืมเวลาเราทำอะไรผิดนะฮะเราต้องขอโทษเขาทุกครั้งครับ เช่น ไปสายไม่ใช่เดินเข้าไปแล้วทำเป็นไม่พูดอะไรเลยทำเป็นนั่งเนียนๆนะฮะหรือก้มหัวก้มหน้าเฮ้เฮ้เฮ้แล้วก็ทำเป็นยิ้มแย่ๆ I'm sorry I'm late I'm sorry I'm late หรือขอโทษที่ทำให้คุณรอนาน sorry to keep you waiting sorry to keep you waiting ประโยคนี้จะได้ยินตามลิฟต์ในประเทศไทยบ่อย sorry to keep you waiting นะฮะ พูดสิครับ ดีกว่าไม่ให้เขาพูด เนี่ยลูกค้าคุณทำให้เขารอนานใช่ไหมครับ um, sorry to keep you waiting sir sorry to keep you waiting นะครับ อย่าลืมครับ พูดนะครับ นี่คือความสุภาพอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดกันเลยทีเดียวนะ ประโยคที่ แปด ขอโทษที่รบกวน ไม่ใช่เดินกรูเข้าไปคุยกับเขาต้องการจะรบกวนเขาอยากจะบอกเขาว่านะครับมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เดินเข้าไป ขอโทษที่รบกวน ขอโทษที่ขัดจังหวะ sorry to bother you sorry to interrupt นั่นเองครับ bother b o t h e r เราจะไม่ใช้คำว่า disturb เหมือนคำที่คุณเห็นที่ป้ายโรงแรมนะฮะ เราจะใช้คำว่า bother จะดีกว่า sorry to bother you ลำดับที่ เก้า ลำดับที่ เก้า นะครับ นั่นก็คือ เวลาชาวไทยจะถามฝรั่งว่าเอาไอ้นี่ไหมเอาไอ้นั่นไหมเนี่ยนะครับ เราก็จะเป็นไงฮะ Hey you you want Coke ใช่ไหมฮะ you want Coke เฮ้ยมึงเอาโค้กเปล่าน่านะครับเฮ้ยมึงเอาโค้กเปล่านะครับ ไม่ได้นะครับคุณ ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นไงฮะ Would you like นั่นเองครับ Would you like จะสุภาพกว่านะครับ Do you want some Coke เอาโค้กป่ะ อันนี้คุยกับเพื่อนนะ คุยกับคนรู้จักคุยกับวัยรุ่น แต่ถ้าจะคุยกับคนที่ยังไม่รู้จักผู้ยงผู้ใหญ่ลูกคงลูกค้า Excuse me would you like some rice อย่างเช่นคุณนะฮะคุณผมเคยเห็นมานะพนักงานในร้านอาหารไทย ถือโถข้าวอยู่ ถือโถข้าวอยู่ แล้วก็นะครับเดินเข้ามาถามฝรั่ง Hey you you want rice Hey you you want rice เฮ้ยมึงเอาข้าวเปล่าโอ้โหฝรั่งหันมามองโอเคอะตักมา ทุกวันนี้ฝรั่งนะครับอยู่ในความมึนของคำพูดพวกนี้นะครับเขาก็ไม่แน่ใจว่าคนพวกนี้เขาไม่สุภาพเขาหรือเขาไม่รู้วะหรือหรือว่ากูกูคาดหวังเยอะไปหรือเปล่ากับคนพวกนี้เนี่ยนะครับ พูดจาดีๆครับ Excuse me sir would you like some rice Would you like some coke Would you like some coffee ใช่ไหมฮะ หรือ What do you want to drink อันนี้ไม่สุภาพกับเท่ากับ what would you like to drink นั่นเองครับ What would you like to drink? Where would you like to sit นะ Where would you like to sit? How would you like to pay? นะครับ อันนี้จะสุภาพกว่านะครับ สุดท้ายนะครับ คุณสมบัติของคนสุภาพในสายตาของฝรั่งคือคนที่ชอบชมกับอวยพร สังเกตไหมครับว่าฝรั่งมักจะชอบชมใช่ไหม Good job, that's great, you did well ใช่ไหมครับ ในขณะที่พี่น้องชาวไทยหรือชาวจีนเนี่ยนะครับ จะเป็นพวกรักนะ แต่ไม่แสดงออก ไม่บอกด้วยนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในใจ ดังนั้นครับไม่อยากจะแนะนำนะวัฒนธรรมฝรั่งเนี่ยและชาวไทยบางทีมันชมกูเยอะมันตอแหลแน่ๆไม่ใช่นะครับ ฝรั่งเขาชมคือเขาก็ชมจริงๆถ้าเขาชอบใช่ไหมเคยอ่ะคุณผู้หญิงบางคนที่กำลังฟังอยู่เคยสังเกตไหมมีผู้หญิงฝรั่งจำนวนมาก ชอบเดินมาหาคนไทยที่ไม่รู้จักนะ แล้วก็ชมครับว่า Nice shoes, I like your shoes. Nice dress, I like your dress. Where did you buy it? ใช่ไหมฮะเขาจะชอบชมกันมากครับ ดังนั้นนะครับการชมก็เป็นคุณสมบัติของคนสุภาพนะครับ เลิกด่าแล้วแล้วนะเลิกเป็นพวกชอบด่าชอบดราม่านะเสียเวลานะครับไปด่าในอินเทอร์เน็ตเนี้ยนะหัดเป็นคนชมดีกว่านะครับ ต่อไปก็คือการอวยพร หายไวๆ get well soon นะครับ ไม่ใช่เหมือนกับ <laughs> ก็เรื่องของมึงนะครับ ขับรถดีๆ drive safely ไม่ใช่ drive good good นะ บางคนก็แปลซะตรงเลยนะ บางคนบอกอะไร have a good drive have a good drive คุณเป็นเซลล์ขายรถเหรอครับ นะฮะ คุณต้องบอกว่า drive safely นะครับ so get well soon หายไวๆ drive safely ขับรถดีๆนะนะครับ have a safe trip have a safe trip แปลว่าอะไรครับ เดินทางปลอดภัยนะ ถ้า have a nice trip แปลว่าเที่ยวให้สนุกอ่านะครับ have a nice trip หรือจะเป็น enjoy your trip have a nice lunch enjoy your lunch have a nice weekend enjoy your weekend ก็นะครับสุดท้ายนะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับของ Chris English Top ten Polite English อีก สองสาม เรื่องของความสุภาพนะครับของวัฒนธรรมฝรั่งคือ นอกจากจะพูดกับเขาสุภาพ หัดชมเขาก็เป็นวัฒนธรรม อย่าลืมนะครับ ความเป็นคนสุภาพของฝรั่งคือพูดกับคนสุภาพ ทักทายไม่ทักทายคือไม่สุภาพ ไม่แนะนำคนก็ไม่สุภาพ ต้องแนะนำคนที่ไปด้วย ต้องแนะนำตัวเองด้วยครับว่าชื่อตำแหน่งของคุณไม่ใช่เหมือนว่าคุณมายืนต้อนรับฝรั่งที่หน้าบริษัท Western Digital คุณก็ hello hi แล้วฝรั่งเขาคงจะคิดอีนี่ใครวะ เราต้องแนะนำนะครับ ชื่อตำแหน่งองค์กรว่าแล้วคุณมาทำอะไรกับเขา คุณมาเพื่ออะไรนะฮะชื่อตำแหน่งองค์กร แนะนำคนที่ไปด้วย แนะนำตัวเอง จับมือก็ต้องจับมือแบบ firm ๆชมอย่าด่านะครับ และพูดจาเพราะอวยพรนะฮะอย่าลืมทักทายนะครับ และก็แน่นอนครับ ไม่เข้าใจอะไรหรือไม่แน่ใจอะไรก็ต้องถามเอ่อ speak slowly please I'm sorry what do you mean เราเคยสอนอันนี้ไปแล้วไปลองฟังเทปเก่าๆได้ ไม่ถามก็ไม่สุภาพนะฮะ ดังนั้นครับขอให้คุณโชคดีมีชัยกับการพูดภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วขอให้คุณเป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี กันทั้งบริษัท Western Digital แห่งนี้ Ladies and gentlemen of Western Digital, I am going now. Thank you. สวัสดีครับ Chris English Top สิบ ภาษาอังกฤษฮิตติดชาร์ต